ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องร้อยละนะคะ จากคาบที่แล้วที่ครูได้สอนไปแล้วนั่นเอง แต่ว่าก่อนอื่นเรามาทวนกันก่อนอีกนิดนึงนะคะ อ่า ในหนังสือ เป็นหนังสือหน้าหนึ่งร้อยห้าเลย อืม ร้อยละนะคะ อ่ะ ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะเห็นว่า เราเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับร้อยละอยู่เสมอ เช่น การซื้อขาย กำไรขาดทุน การลดหรือการเพิ่มที่คิดเป็นร้อยละ การคิดภาษีมูลค่าเพิ่ม อัตราดอกเบี้ยหรืออื่นๆ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาพิจารณาข้อความต่อไปนี้ก็คือ ตัวอย่างที่ครูเคยยกตัวอย่างในห้องเรียนกันแล้วนะคะ อืม ตัวอย่างนะคะจะมีอยู่ว่าเต้ยขายนาฬิกาเรือนหนึ่งได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ซึ่งสมมติว่าเต้ยซื้อมาหนึ่งร้อย เต้ยจะขาย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท จึงทำให้ได้ ยี่สิบ บาท นั่นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อ่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะสามารถเขียนอัตราส่วนของกำไรต่อราคาซื้อได้เป็นอัตราส่วน ยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อย หรือเศษ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย นั่นเอง จะเห็นว่าเราสามารถเขียนร้อยละหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในรูปของอัตราส่วน ยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อย หรืออย่างนี้ได้ด้วย อ่ะ นั่นก็คือเหมือนกันใช่ไหม ซึ่งคำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เป็นอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบปริมาณใดปริมาณหนึ่งต่อหนึ่งร้อย อย่างเช่น เขาบอกว่าร้อยละห้าสิบหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสามารถเขียนแทนด้วย ห้าสิบ ต่อ หนึ่งร้อย หรือเศษ ห้าสิบ ส่วน หนึ่งร้อย อ่ะ เราต้องเข้าใจนะคะตรงนี้ อ่ะ ถัดมาร้อยละเจ็ดหรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะสามารถเขียนแทนด้วย เจ็ด อัตราส่วน เจ็ด ต่อ หนึ่งร้อย หรือเศษ เจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย นั่นเอง ถัดมานะคะ เรามาดูการเขียนอัตราส่วน การเขียนอัตราส่วนใดให้อยู่ในรูปร้อยละนะคะ จะต้อง
สอบสัปดาห์หนึ่งลูกเสือสัปดาห์ไหน
เขียนอัตราส่วนนั้นให้อยู่ในรูปที่มีจำนวนหลังของอัตราส่วนเป็น หนึ่งร้อย และจะได้จำนวนแรกของอัตราส่วนเป็นค่าของร้อยละที่ต้องการอ่ะ
สรุปลูกเสือตรงกับวันนี้ไหม
อย่างเช่น
วันที่ยี่สิบสี่ที่เราไป
สมมติสิ่งที่ครูต้องการหาคือตัวแปร
บางแสน
A อ่ะ ครูไม่รู้นะคะว่า A ของครูเนี่ยคือค่าเท่าไหร่ แต่ว่ามันคือ A เปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ซึ่งอัตราส่วน A ต่อ หนึ่งร้อย
ถามได้เลยบอกเกียรติบัตรลูกเสือได้ได้
คือ ต้องทำยังไงก็ได้ให้จำนวนหลังเนี่ยเป็น หนึ่งร้อย ทีนี้เราก็จะสามารถตอบได้แล้วว่า A ของครูก็คือ A เปอร์เซ็นต์
ได้ไอจีชื่ออะไรได้
นั่นเอง อ่ะ ตรงนี้เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าเศษ เก้า ส่วน สิบ แล้วถามว่าเศษ เก้า ส่วน สิบ เนี่ยคือกี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิ่งที่ต้องการ ต้องการหาก็คือ อ่ะ เห็นไหม เลขบนคือเลข เก้า เลขล่างคือเลขสิบเมื่อกี้ครูบอกว่าต้องทำยังไงก็ได้ให้เลขด้านล่างเนี่ยเป็น
เขียนยังไงบ้าง
หนึ่งร้อย ซึ่งวิธีการทำให้ สิบ ของครูเป็น หนึ่งร้อย ก็คือต้องคูณด้วยอะไร คูณด้วย สิบ อ่ะ หลักการคูณที่ครูเคยสอนแล้วนะคะ หลักการคูณถ้าครูคูณด้วยสิบต้องคูณด้วยสิบทั้งบนและล่างถูกไหมอ่ะตรงนี้เราก็จะได้เป็นเก้าคูณสิบได้เก้าสิบ สิบคูณสิบได้หนึ่งร้อยทีนี้เราก็จะได้แล้วว่าเป็นเศษเก้าสิบส่วนหนึ่งร้อยเราก็สามารถตอบได้ว่ามันคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างข้อที่สอง เขาบอกว่าเศษหนึ่งส่วนสี่อ่ะเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะทีนี้เลขด้านล่างคือเลขสี่ใช่ไหมคะสิ่งที่ครูต้องทำก็คือทำให้เลขสี่ของครูเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยอ่ะสี่คูณอะไรได้หนึ่งร้อยก็คือสี่คูณยี่สิบห้าซึ่งเมื่อครูเอาสี่เนี่ยคูณยี่สิบห้าหลักการคูณก็คือต้องคูณทั้งบนและล่างใช่ไหมคะเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการทำคือเลขด้านล่างให้เป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมอ่ะทีนี้สี่คูณยี่สิบห้าพอเราคูณยี่สิบห้าก็ต้องคูณบนและล่างสี่ของครูคูณยี่สิบห้าได้หนึ่งร้อยเลขด้านบน หนึ่งคูณยี่สิบห้าได้ยี่สิบห้าก็สามารถตอบได้แล้วว่าคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างที่สามเขาถามว่าเศษสามส่วนสองเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ ครูก็ต้องเอาอ่ะเลขด้านล่างคือเลขสอง สองคูณอะไรได้หนึ่งร้อยก็คือสองคูณห้าสิบครูก็ต้องคูณห้าสิบทั้งบนและล่างพอคูณห้าสิบทั้งบนและล่างเสร็จปุ๊บ เราได้สองคูณห้าสิบได้หนึ่งร้อย สามคูณห้าสิบได้หนึ่งร้อยห้าสิบทีนี้ก็สามารถตอบได้แล้วว่ามันจะได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองค่ะอ่าถัดมานะคะเรามาดูการเขียนร้อยละให้เป็นอัตราส่วนกันต่อนะคะซึ่งการเขียนร้อยละให้เป็นอัตราส่วนนะคะจะทำได้โดยการเขียนเป็นอัตราส่วนที่มีจำนวนแรกเป็นค่าของร้อยละและจำนวนหลังเป็นหนึ่งร้อยดังตัวอย่างต่อไปนี้อ่ะตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ การเขียนร้อยละให้อยู่ในรูปของอัตราส่วนอ่ะเราก็จะได้เป็น เท่ากับเศษสามสิบสามส่วนหนึ่งร้อยซึ่ง เลขด้านบนของเราเนี่ยก็ว่าเป็น นี่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมแล้วเลขด้านล่างมันก็จะได้หนึ่งร้อย อ่ะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือเศษเก้าส่วนสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเศษเก้าส่วนสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็สาสามารถเขียนได้เป็น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมเพราะว่าเศษเก้าส่วนสิบก็จะได้เป็น ศูนย์จุดเก้า อ่ะตรงนี้ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะสามารถเขียนได้เป็นเศษ ศูนย์จุดเก้า ส่วนหนึ่งร้อย นั่นเอง ทีนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะอ่ะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะการคำนวณเกี่ยวกับร้อยละตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่า ให้หา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบ ว่าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะเท่ากับเท่าไหร่ วิธีการหานะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ตรงนี้นะคะมันจะหมายความว่าถ้าเรามี ยี่สิบห้า ส่วนใน หนึ่งร้อย ส่วนอ่ะแล้วเราจะมีกี่ส่วนใน หกสิบ ส่วนอ่ะสิ่งที่เราต้องการหา แทนเป็นตัวแปรได้เลย แล้วก็คืออ่าอย่างเช่นครูจะให้เป็นตัวแปร a ใช่ไหมครูต้องครูต้องการหาว่าเราจะต้องมีกี่ส่วนอ่าก็คือเราจะต้องมีกี่ส่วนตรงนี้ครูแทนเป็นตัวแปร a ก็คือครูจะต้องมี a ส่วนในโจทย์เขาบอกว่าในอะไร ในหกสิบ ในหกสิบอ่ะเศษ a ส่วนหกสิบนะคะ เท่ากับอ่าทีนี้เท่ากับเขาบอกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะก็คือจากเมื่อกี้ครูต้นคลิปบอกว่า ยี่สิบห้าในหนึ่งร้อยอ่ะเราก็จะได้เป็นยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อยอ่ะทีนี้พอได้บรรทัดนี้มาปุ๊บ แก้สมการปกติเลยอ่ะสิ่งที่ครูต้องการหาคือตัวแปร a ถูกไหมคะตัวแปร a ของครูอยู่ฝั่งซ้ายมือครูนะคะตอนนี้ก็จะมีเป็นตัว a กับหกสิบซึ่งกำลังทำอะไรกันกำลังหารกันอ่ะ การย้ายข้างย้ายจากหารเป็นคูณทีนี้พอครูจะย้ายหกสิบที่หารอยู่ไปคูณแล้วฝั่งนี้ครูอ่ะจะเหลืออะไรแล้วเหลือ a เหลือ a ตัวเดียวใช่ไหมฝั่งนี้ก็จะเป็น ยี่สิบห้าส่วน หนึ่งร้อยคูณด้วยหกสิบนั่นเอง อ่ะตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีเลขศูนย์อยู่ตัดได้ไหม ตัดได้ตัดตัดทีละหนึ่งปึ๊บ แล้วก็จะได้เป็น a ของครูจะเท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วนสิบ คูณหก อ่ะทีนี้ หายังไงต่อหายังไงต่อ อ่ะเราจะนำเศษยี่สิบห้าหารสิบก่อนก็ได้หรือจะเอายี่สิบห้าคูณหกก่อนก็ได้แต่ว่าถ้านำเศษยี่สิบห้าหารส่วนสิบก่อนเนี่ย มันจะได้เป็นทศนิยมอืมแน่ๆเพราะฉะนั้นครูเนี่ยอยากเอายี่สิบห้าไปคูณหกก่อน ยี่สิบห้าคูณหกอ่ะตั้ง ยี่สิบห้าคูณหก หกคูณห้าได้สามสิบใส่ศูนย์ทดสาม หกหนึ่งหกหกสอง สิบสองสิบสองบวกสามได้ สิบห้า ถูกไหม สิบห้าอ่ะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบส่วนสิบ เศษหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนสิบอ่ะตรงนี้เป็นทด ครูทำให้เป็นปากกาแดงนะคะ เวลาทดอย่ามึนนะเวลาทดเราต้องทดเป็นสัดส่วนหรือจะทำกรอบให้น้องก็ได้อะตรงนี้ตัดได้ไหมตัดได้ปึ้ง ก็จะเหลือเป็น เศษสิบห้า ส่วนหนึ่งหรือก็คือ อ่ะสิบห้านั่นเองตอบได้หรือยังตอบตอบได้แล้วสิ่งที่เราต้องการหาคือ a แล้วก็จะได้เป็น a ของครูเนี่ยเท่ากับ สิบห้านั่นเอง อืม ตัวอย่างที่สอง เก้าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของสิบห้าอะไม่เหมือนโจทย์เมื่อกี้แล้วนะโจทย์นี้คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหกสิบเท่ากับเท่าไหร่แต่ว่าโจทย์นี้เขาบอกว่า เก้าเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของสี่สิบห้าอ่ะโจทย์ไม่เหมือนกันละคนละแบบกันละมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อืม จากโจทย์นะคะเราจะเห็นว่าอ่ะเก้าเนี่ยเป็น กี่เปอร์เซ็นต์ของสี่สิบห้าใช่ไหมคือสิ่งที่โจทย์ถามมาหมายความว่าถ้าเรามีเก้าส่วน แล้วคือเราจะมีเก้าส่วนในสี่สิบห้าแล้วเราจะมีกี่ส่วนในหนึ่งร้อยอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการหาคือไม่ใช่ไม่ใช่ตัวแปรในสี่สิบห้าละอ่ะเหมือนข้อนี้อ่ะจะเป็น ตัวแปรในหกสิบอ่ะใช่ไหมแต่ว่าข้อนี้อ่ะเขาให้มาแล้วว่าเก้าเนี่ยเป็น กี่เปอร์เซ็นต์ของสี่สิบห้าก็คือเรารู้ว่าถ้าเรามีเก้าส่วนเนี่ยคือเก้าส่วนของสี่สิบห้าแต่ว่าโจทย์เนี่ยต้องการรู้ว่าเราจะมีกี่ส่วนในหนึ่งร้อยนั่นเองอืมสิ่งที่ต้องการหาเราไม่รู้ตั้งค่าเป็นตัวแปรครูเอาเป็นตัวแปร A นะคะอืม โจทย์ต้องการหาว่าเราจะมี กี่ส่วนในหนึ่งร้อยอ่ะก็คือกี่ส่วนของเราแทนเป็นตัวแปรอะไรแล้วตัวแปร A ก็จะได้เป็น A ส่วนหนึ่งร้อยทีนี้โจทย์บอกว่าเก้า เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ของ สี่สิบห้าอ่ะก็จะได้เป็น เก้า ในสี่สิบห้าทีนี้ ย้ายข้างปกติเลยอ่ะฝั่งนี้จะมี A กับหนึ่งร้อยที่กำลัง หารกันอยู่เราย้ายหาร เป็นคูณถูกไหมฝั่งนี้ก็จะเหลือ A เท่ากับ เก้าเศษเก้าส่วนสี่สิบห้า อ่ะเมื่อกี้เราย้ายหนึ่งร้อยจากหารเป็นคูณ ทีนี้ คิดเลขเลยค่ะ เก้าคูณหนึ่งร้อยได้ ได้เก้าร้อยอ่ะก็จะได้เป็น เศษเก้าร้อยส่วนสี่สิบห้าอ่ะตั้งหาร หารสั้นหารยาวตามสะดวกครูจะหารยาวให้ดู นะคะ อ่ะสี่สิบห้าคูณอะไรได้เก้ามีไหมไม่มีสี่สิบห้าคูณอะไรได้เก้าสิบ สี่สิบห้า หนึ่ง สี่สิบห้า สี่สิบห้าคูณ คูณอะไรอ่ะคูณหนึ่งได้สี่สิบห้าลองสี่สิบห้าคูณสอง ห้า สอง สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่ สอง แปดบวกหนึ่งได้เก้าอ่ะแปลว่าสี่สิบห้าคูณสอง ได้เก้าสิบลบกันเหลือศูนย์อืม อ่ะเหลือศูนย์ ยี่สิบนั่นเอง ก็จะได้เป็น เก้าร้อยหารสี่สิบห้าได้ยี่สิบนั่นเองค่ะ ตรงนี้เราก็จะสามารถตอบได้แล้วว่าเก้าเนี่ยเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสี่สิบห้าอ่ะก็คือ ตอบ A เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ถัดมานะคะ เรามาดูตัวอย่างที่สามนะคะ ทั้งสามข้อนะคะ จะเป็นโจทย์คนละแบบกันเลย เราต้องดูดีๆนะคะ ว่าโจทย์ที่เราได้มาเนี่ย จะเป็นในรูปแบบไหนอ่ะตัวอย่างที่สามนะคะ โจทย์บอกว่าแปดนะคะ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใดอ่ะจากตรงนี้เราจะได้ว่าแปดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใดใช่ไหม มันจะหมายความว่าถ้าเรามี ยี่สิบห้า ส่วนเนี่ย แปลว่าเรามี ยี่สิบห้า ส่วนในกี่ส่วน ใน หนึ่งร้อย ส่วนอ่ะแล้วเราจะมี แปด ส่วนในกี่ส่วนอืมในกี่ส่วนนี้แหละที่ไม่รู้เนี่ย เราตั้งเป็นตัวแปรเลย เขียนสิ่งที่เรารู้ก่อน ยี่สิบห้า ใน หนึ่งร้อย ก็จะสามารถเขียนได้เป็นเศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย อ่ะทีนี้เท่ากับ แปด แปด ของเราเขาถามว่า แปด เป็น แปด ส่วนในกี่ส่วนอ่ะในกี่ส่วน เมื่อกี้ครูตั้งเป็นตัวแปรอะไร ตัวแปร m อ่ะเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์แบบนี้ออกมาอืมพอได้เป็นเศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับเศษ แปด ส่วน m อ่ะหรืออัตราส่วน ยี่สิบห้า ต่อ หนึ่งร้อย เท่ากับอัตราส่วน แปด ต่อ m ทีนี้ทำไงต่อ แก้สมการ เราจะย้ายข้างหรือ หรืออีกวิธีหนึ่งที่ครูเคยสอนไปแล้วคือการ การคูณไขว้อ่าการคูณไขว้นั่นเอง ซึ่งการเห็นไหมตัวแปรมันอยู่ด้านล่าง ถ้าครูย้ายข้างเนี่ย น่าจะมึนแน่ๆเลย คูณไขว้ได้เลยนะ คูณไขว้ ตรงนี้เราก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า ของครูต้องไปคูณอยู่กับตัว m แล้วก็ หนึ่งร้อย ของครูต้องไปคูณอยู่กับ อ่า เลขแปด ตรงนี้ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า คูณ m เท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ แปด อ่ะ ทีนี้ สิ่งที่ครูต้องการหาคือตัว m ถูกไหม ตัว m ของครูอยู่ฝั่งนี้ ซึ่งฝั่งนี้มีเลข ยี่สิบห้า กับตัว m กำลังทำอะไรอยู่ กำลังคูณกันอยู่ เราต้องย้ายจากคูณไปเป็นหาร อ่ะ พอครูย้าย ยี่สิบห้า จากคูณไปเป็นหารฝั่งนี้ครูจะเหลือแค่ตัว m อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น อ่ะ เหมือนเดิม หนึ่งร้อย คูณ แปด เมื่อกี้ ยี่สิบห้า ของครู ยี่สิบห้า ของครูย้าย จากคูณไปเป็นหารนะคะ อ่ะ จากคูณไปเป็นหาร อ่ะ เขียนเผื่อใครมึน อ่า ก็จะได้เป็นในรูปแบบนี้ ใช่ไหม ทีนี้ ทำไงต่อ อ่ะ เอา หนึ่งร้อย คูณ แปด ได้ อ่า ครูเคยบอกทริคแล้วนะคะว่ามันเป็น อ่า เลขด้านหน้าเป็นเลขหนึ่ง ด้านหลังมีศูนย์ ไม่ว่าจะศูนย์กี่ตัวก็ตาม แปด ของครูเนี่ยจะได้ตัวมันเอง แล้วก็เพิ่มศูนย์ตามจำนวนศูนย์ที่เรามีเลย อ่ะ แปลว่า หนึ่งร้อย ของครูมีศูนย์กี่ตัว มีศูนย์สองตัว แปลว่า แปด ของครูได้แปด แล้วก็เพิ่มศูนย์ไปอีกสองตัว อ่ะ ก็จะได้เป็น แปดร้อย ส่วนด้วย ยี่สิบห้า อ่ะ ทีนี้ แปดร้อย หาร ยี่สิบห้า อ่ะตั้งหารยาว ใครถนัดหารสั้นหารสั้นได้เลยอ่ะเลขด้านบนของครูต้องอยู่ด้านนอกหรือด้านใน ต้องอยู่ด้านใน เลขด้านล่าง อยู่ด้านนอกอ่ะยี่สิบห้าคูณอะไรได้แปดมีไหมไม่มี ทีนี้ยี่สิบห้าคูณอะไรได้แปดสิบอ่ะเราลองเดาดูยี่สิบห้าคูณหนึ่งได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณสองได้ห้าสิบ ยี่สิบห้าคูณสาม ยี่สิบห้าคูณสามได้ห้าสามสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สามสองหกบวกหนึ่งได้เจ็ดได้เจ็ดห้าโอเค ใกล้เคียงแปดสิบแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าครูคูณสี่เนี่ยจะได้เกินแปดสิบแล้วอ่ะตรงนี้ก็จะได้เป็นยี่สิบห้าคูณสามได้เจ็ดสิบห้าลบกันเหลือห้าทีนี้ชักศูนย์ลงมา ทีนี้ยี่สิบห้าคูณอะไรได้ห้าสิบก็คือยี่สิบห้าคูณสองนั่นเองอ่ะได้ห้าสิบลบกันเหลือศูนย์คำตอบของครูก็คือสามสิบสองนำมาเขียนตรงนี้ได้เลย ดังนั้นแปดเนี่ยเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของสามสิบสองนั่นเองอ่ะตอบ ต่อไปของครูคือ M ใช่ไหมอ่ะ M เท่ากับสามสิบสองนั่นเอง